ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็พาทุกคนมาออกนอกสถานที่นะครับวันนี้ผมมาเอาไก่นะครับบ้านพี่เขานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับ นี่ครับ ในนี้ก็จะเป็นพวก Success พวกออโตล็อปนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ผมมาเอาไก่ที่นี่ไปนะครับเราจะเอาไก่ไป ที่ฟาร์มนะครับ อันนี้ก็รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่มีครับนี่ พวก light นะครับพวกลาเวนเดอร์นะครับ silver นะครับ แล้วก็ buff นะครับ อันนี้เป็นพวก Success ทั้งหมดนะครับ สอบถามได้นะครับสอบถามได้ ตรงนี้ด้วยครับโอ้โหพี่เขามีเยอะมากนะครับอันนี้ในโซนของการอนุบาลนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่คอกพ่อแม่พันธุ์นะครับนี่มีหลายรุ่นมากนะครับ นี่ครับ วันนี้เราออกมาถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ นี่ครับสวยๆงามๆนะครับคือต้นสายนี่จากหนองผือนะครับจากที่เดียวกับผมนะครับนี่ครับใครสนใจพวก Success นะครับ สอบถามได้นะครับติดต่อผ่านผมได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาขนไก่จากที่นี่ไปนะครับบางส่วนนะครับเดี๋ยวผมจะทำสาย light Success อีกนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็มีนะครับ ดูครับ ไก่พี่เขาเยอะนะครับ นี่ ดูครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับอันนี้รุ่นประมาณ1 เดือนนะครับ1 เดือนกว่าๆอันนี้1 เดือนเนาะ เดือนปลายเนาะ เนี่ยครับ หรือว่าเข้าไป สอบถามนะครับติดต่อได้ที่น้ำโท้งฟาร์มนะครับ ใน Facebook นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ Success ของพี่เขามีเยอะมาก ครับพวกออโตล็อปก็มีครับออโตล็อปนี่ครับออโตล็อปก็จากหนองผือเหมือนกันนะครับ ต้นสายครับต้นสายจากที่เดียวกันครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคอกพ่อแม่พันธุ์นะครับ สนใจสายไหนครับเกี่ยวกับ Success นะครับติดต่อได้เลยครับ มีเยอะครับออโตล็อป Success นะครับ Success นี่มีหลายสีนะครับมี light มีลาเวนเดอร์นะครับ มีอย่างห้องวะ มี light มีลาเวนเดอร์มี Coronation นะครับ Coronation ก็มีนะครับมี buff Success ก็คือเนี่ยครับแบบเนี้ยครับ เนี่ยครับ ของพี่เขาจะเดินสาย Success นี่เยอะเหมือนกันนะครับ Silver ก็มีนะครับ Silver Success นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูคอกพ่อแม่พันธุ์ครับเขาทำดีนะครับทำดีมากเลยครับนี่ครับตรงนี้ก็เป็นคอกที่พี่เขาต่อเติมใหม่นะครับนี่ครับดูครับเขาทำดีนะครับ นี่ครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับออโตล็อปเนาะนี่ Splash นะครับสี Splash หลายๆคนถามผมมาว่าสี Splash แบบไหนนะครับก็เนี่ยครับ ออกขาวๆลายดำนะครับ นี่พ่อแม่พันธุ์ของในโซนของ Success นะครับเนี่ย buff Success กับ Silver Success นะครับ อันนี้คอกเตรียมเอามาลงนะครับไม่พอใส่แล้วนะครับ <laughs> คอกพ่อแม่พันธุ์นะครับข้างบนเนี่ยพี่เขาติดสปริงเกอร์ด้วยนะครับข้างบน นี่ครับนี่เป็นรุ่นไก่รุ่นนะครับไก่รุ่นก็มีที่จองไว้บ้างนะครับแล้วก็ที่รอปล่อยออกนะครับรอแบ่งนะครับเนี่ยครับสวยงามมากนะครับไก่สุขภาพดีนะครับ เนี่ยครับโหเยอะนะครับเยอะเลย ใครสนใจก็สอบถามมาเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับ พี่เขาแบ่งนะครับมันมีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่น นี่ครับ มีหลายรุ่นมากเลยครับ ลาเวนเดอร์นะครับโคโรเนชั่นนะครับ ว่าพวกออตโตล็อปนะครับแล้วก็ไลท์ซักเซสนะครับมีหลายรุ่นตั้งแต่รุ่น1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนนะครับ เกือบๆนะครับเกือบๆ5เดือน รุ่นใหญ่ๆ5เดือนก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ดูครับโอ้โหมีหลายรุ่นมากนะครับ นี่ ใช้ได้ครับนี่ครับลาเวนเดอร์ก็สวยครับ พี่เขาทำคอกดีนะครับดูบริเวณคอกของเขานะครับ นี่ครับมีตาข่ายก็ใช้แบบของผมนะครับ แถบนะครับนี่พ่อแม่พันธุ์นะครับ เนี่ยครับถ้าเป็นแบบหลังคาแบบต่ำๆอย่างเงี้ยนะครับเราต้องมีระบบน้ำข้างบนนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไก่จะน็อกนะครับมันร้อนนะครับตอนกลางวัน เดี๋ยวครับ สวยงามนะครับสวยงาม โอ้เดี๋ยวผมต้องมาอุดหนุนพี่เขานะครับผมอยากจะเล่นสายซักเซสบ้างนะครับ ต้องแก้ตัวให้ได้นะครับแต่ก่อนนี้ผมผิดกับสายนี้นะครับ <laughs> นี่ครับสวยงามมีหลายรุ่นมากเลยนะครับ1เดือน2เดือน3เดือนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เนี่ยออโต้ล็อปนะครับออโต้ล็อปสายนี้ก็สวยนะครับ ในนี่นะครับในนี่ก็จะมีออโต้ล็อปนะครับ มี ลาเวนเดอร์นะสวยนะครับสีลาเวนเดอร์ซักเซสนะครับแล้วก็อันนี้ silver นะครับ silver นี่ครับ นี่ light นะครับ light success นะครับ ก็เรื่องแยกเพศนี่ต้องดูอีกทีนะครับเรื่องแยกเพศ สวยงามครับ นี่ฝั่งนี้เป็นคอกแม่พ่อแม่พันธุ์นะครับนี่อันนี้เป็นไก่รุ่นครับ นี่ครับออโตล็อปของเขานะครับนี่ครับ black Australorp นะครับสีดำเงาดีมากเลยครับ สวยงามมากนะครับ พ่อแม่พันธุ์ฝั่งนี้นะครับนี่ครับ นี่ตอนแรกมีฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับนี่พี่เขาต่อเติมนะครับเอาจริงแล้วนะครับ <laughs> ไก่รุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กรุ่นแบบน้อยๆแบบ อายุประมาณ1-2 สัปดาห์นะครับ3 สัปดาห์หรือ4 สัปดาห์มีทุกรุ่นนะครับที่นี่มีทุกรุ่นนะครับ นี่ครับ ครับ
ใช่
นี่ครับออโตล็อปทั้งนั้นนะครับชุดนี้นะครับ
17 ตัว
นี่ครับเขา อนุบาลไว้ใน อันนี้ครับอ่างปูนนะครับ โตไวนะครับอนุบาลแบบนี้นะครับอนุบาลไว้ในบ้านนะครับ ก็ หลีกเลี่ยงจากพวก ลมนะครับลมแล้วก็อากาศหนาวได้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็นฟาร์มไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ ก็มี success ซะส่วนใหญ่นะครับ พวก สาย success นะครับ เยอะนะครับ ก็มาจากหนองผือฟาร์มนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม